แม่ก็บอกหนูที่
บอกว่าอะไรล่ะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะวันนี้ ได้มาปาตะเกียที่ธนาคาร
มาปั่นจักรยานที่สนามเหรอคะ
ใช่
โอ้ไปดูเลยไหมคะ
ไปดูเลยตรงเนิน
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตามไปเลยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปค่ะ เอาหนามเล็กใช่ไหมคะ
ใหญ่
โอเค ไป
นี่คือที่ ใส่เอง ใส่เอง
รออะไรคะลูก
อยากเย่บอก
อยากเล่นบอร์ด แล้วเอาบอร์ดตัวเองมาเปล่า
เอามาแต่อยู่บนรถ
เอามาแต่อยู่บนรถ ขอยืมพี่พีได้ไหม
ไม่บอกตอนนี้มันเล่นง่ายอย่างนี้
ไปบอกยืมไปยืมพี่พีสิ ให้เปล่า ขอยืมก่อนนะ
อยากเย่บอกอ่ะ นึงค่ะเอ้าพี่พี ขอบอกหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เอ้านี่มาบอกวันนี้
เอาไปเอาไปแลกกับจักรยานนะคะ เอาไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พี่กันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ไปบอกไปเลย
เอาไป
ไปบอกไปเลย
ไม่
ไปบอก
ถือก่อนจับไว้
หนูขอให้บอกวันนี้นั่นเนี่ย
แล้วขอบคุณพี่โปลีหรือเปล่าเนี่ย
หนูถอดดูพี่หนูถอดดูบุรีอ่ะ
อย่าลืมนะคะ
หนูไปบอกหนูจะแจกพี่พีไม่ได้ เพราะพี่พี เอ้ย หนูเดียวอ่ะ พี่ชาจะปอย
เอาใหม่ไหมคะ
เดียวอ่ะ
เอาใหม่นะ
หนูไม่ได้เดียวไงหนูอยาก แขนไม่พอ
ไม่เป็นไรเอาไปเริ่มใหม่
หนูจะอยู่ไหม
ไปอุ้มไปเริ่มใหม่ อุ้มไปเลย อุ้มไป
หนู บอกไปเด็กบ้าน
หนักเหรอ
ไก่ เยอะแหวกเยอะแหวกนี้ ถ้าสนุกเลยถ้าสนุก
อ่ะพี่โปลีน้องบอกว่าข้ามไปได้เลย
เข้าไปอ่ะไม่ได้ เข้าไปได้ยังเข้าไปได้ยัง เร็ว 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 ไปไป เอาเร็ว ไปค่ะไปเอาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปบอกนิตาบอกนะ พี่จะไปก่อนนะฮะ ยอ ยอยื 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 ใส่ไข่
พี่โบลีแซงแล้ว
วันนี้แท้ไปเลยต่อเลย ติตาติตา
เอเธอร์คะ เอเธอร์รู้ใช่ไหมว่าถ้าเอเธอร์ไม่ใส่สนับอะสนับศอก นี้ถ้าว่าเกิดว่าเอเธอร์ล้มเอเธอร์จะเป็นแผลรู้ใช่ไหมคะ รู้
เพราะรถหนูไม่ไหลเลย
จะวายว่าหนูใหญ่
เมื่อไหร่ลูก
ที่ไหนอ่ะ
พี่ไปก่อนไหม
อีกแล้วพี่ละ ลงไป
เอ้ย
รถหนูลงไปแล้ว
ขา เป็นไงมั่ง
เออเออเออ